สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกของปีนี้นะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูให้เด็กๆได้พักผ่อนแล้วก็ลองทบทวนบทเรียนที่ได้ผ่านมานะคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะเรียน on demand นะคะ เรียนรู้ผ่านคลิปการจัดการเรียนการสอนของคุณครูอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะคุณครูขอตัดมาในส่วนของการเตรียมความพร้อมในการประเมินการอ่านการเขียนอ่านเขียนคำนะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ซึ่งจะเริ่มขึ้นนะคะในวันที่ 17 มกราคมเป็นต้นไปนะคะ คือในสัปดาห์หน้าที่เราเปิดเรียนมาเจอกัน คุณครูก็จะเริ่มประเมินการอ่านการเขียนของเด็กๆที่มาโรงเรียนนะคะ และคุณครูจะเริ่มทยอยประเมินจนครบทุกคนนะคะ แล้วก็จะมีการสอบจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ในช่วงนี้นะคะเด็กๆอยู่ที่บ้าน คุณครูอยากให้เด็กๆเตรียมสมุดคัดลายมือค่ะ เราจะคัดคำที่คุณครูเอามาให้เด็กๆฝึกอ่านวันนี้นะคะ ซึ่งจะมีคำทั้งหมด 96 คำค่ะ เป็นคำที่อยู่ในสระอา สระอี สระอู สระเอ และสระแอค่ะ เป็นการทบทวนคำต่างๆที่เราได้เรียนมาในตลอด ปีหนึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมาตั้งแต่เราเปิด on demand เราจะเรียนรู้ผ่านคลิปมาตลอด ซึ่งคุณครูก็ได้รับความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองนะคะ ในการช่วยกันฝึกอ่านฝึกเขียนนักเรียนบางคนอ่านได้คล่องเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูมีคำมาให้เด็กๆอ่าน เด็กๆลองอ่านแล้วก็บันทึกคำเหล่านี้ลงไปในสมุดคัดลายมือของนักเรียน จากนั้นเมื่อครบทั้ง 96 คำแล้ว ให้เด็กๆนะคะ ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองค่ะ อัดคลิปการอ่านคำทั้งหมดของเด็กๆ ส่งมาให้คุณครู ประเมินในเบื้องต้นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะพบกันจริงในวันที่ 17 มกราคมนี้ค่ะ เราไปดูคำแรกกันนะคะ วิธีการอ่านค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นหมวดคำง่ายๆก่อนนะคะ แล้วก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆในวันถัดไปค่ะ คำแรกนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆอ่านได้นะคะ พยัญชนะต้นตัวสีดำ สระเป็นตัวสีแดงนะคะ คำนี้กอากา เด็กๆสามารถอ่านไปพร้อมกับคุณครู หรืออ่านตามคุณครูนะคะ คำแรก กอากา ต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ตออาตา ออาอา ขออาขา ฝออาฝา งออางา ชออาชา ดออาดา รออารา ดารา มออามา หออาหา มาหา ทออาทา ยออายา ทายา จออาจา ปออาปา บออาบา ผออาผา ถออาถา พออาพา มออามา พามา รออารา ชออาชา ราชา ออาอา สออาสา อาสา ฝออาฝา กออากา ฝากา สออาสา ลออาลา สาลา ต่อไปเป็นหมวดสระอีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดออีดี ตออีตี ผออีผี สออีสี รออีรี ตออาตา ดออีดี ตาดี ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ทออาทา สออีสี ทาสี มออีมี ฝออีฝี มีฝี ชออีชี วออีวี ชีวี จออีจี ปออีปี ฝออีฝี ขออีขี ชออีชี วออาวา รออีรี วารี ออีอี กออากา อีกา สออีสี ดออาดา สีดา มออามา ลออีลี มาลี ต่อไปเป็นหมวดสระอูแล้วนะคะ ดออูดู ปออูปู ถออูถู หออูหู รออูรู คออูคู ปออูปู นออานา ปูนา พออูภู ผออาผา ภูผา มออีมี หออูหู มีหู ชออูชู มออือมือ ชูมือ ตออูตู บออูบู สออาสา คออูคู สาคู บออูบู ชออาชา บูชา ต่อไปหมวดสระเอแล้วนะคะ กอเอเก ขอเอเข หอเอเห ซอเอเซ ลอเอเล กอเอเก รอเอเล เกเร ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา วอเอเว ลออาลา เวลา วอเอเว ทออีที เวที ทอเอเท สออีสี เทสี จอเอเจ รอเอเร ผอเอเผ พอเอเพ กออากา เพกา สอเอเส มออามา เสมา ตออาตา ขอเอเข ตาเข จอเอเจ รอเอเร พอเอเพ กออากา เพกา สอเอเส มออามา เสมา ดอเอเด ชออาชา เดชา สอเอเส รอเอรี เสรี มอเอเม สออาสา เมษา ซอเอเซ มออามา เซมา ต่อไปหมวดสระแอแล้วนะคะ บอแอแบ ปอแอแป สอแอแส ฟอแอแฟ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ มออีมี หอแอแห มีแห ดออูดู ลอแอแล ดูแล ตออีตี ปอแอแป ตีแป ยอแอแย สอแอแส แยแส กอแอแก ถอแอแถ ขอแอแข ฉอแอแฉ คอแอแคนออานา แคนา กออากา ลอแอแล กาแล มออีมี พอแอแพ มีแพ หออาหา หอแอแห หา แห งอแอแง งอแอแง แง แง ลอแอแล ดออูดู แลดู เด็กๆ คะ ลองทบทวน เปิดคลิปซ้ำๆของคุณครูคลิปนี้นะคะ มันจะเป็นการฝึกอ่านฝึกเขียน เด็กๆ ลองคัดลายมือให้ครบทั้ง 96 คำนะคะ หลังจากที่เด็กๆ มาที่โรงเรียน คุณครูจะให้เด็กๆ เขียนตามคำบอกคำเหล่านี้ การเขียนตามคำบอกก็คือ คุณครูจะบอกคำให้เด็กๆ เด็กๆ มีหน้าที่เขียนคำเหล่านั้นลงไปค่ะ ทบทวนนะคะ วันนี้ให้เด็กๆ ฝึกอ่านคำที่คุณครูนำมาอ่านให้เด็กๆ ฟังในวันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะเมื่อเปิดเรียนมาในวันที่ 17 นี้ คุณครูจะทำการประเมินการอ่านเบื้องต้นกับเด็กๆ ทุกคนนะคะ ขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองนะคะ ให้มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ส่งเด็กๆมาที่โรงเรียน เราจะได้มีการประเมินการอ่านการเขียนกันค่ะ เด็กๆตั้งใจนะคะ ฝึกอ่านเสร็จแล้ว เขียนคำเหล่านี้ทั้งหมดลงไปในสมุดคัดลายมือของเด็กๆค่ะ ลงไปในสมุดคัดลายมือของเด็กๆนะคะ จากนั้นนะคะ ขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครอง อัดคลิปการอ่านของเด็กๆ โดยเป็นคำที่อ่านในวันนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูในรอบค่ำก็ได้ค่ะ คุณครูจะทำการประเมินเบื้องต้น แล้วจะส่งรายกลับไปหาท่านผู้ปกครองค่ะ ว่าเด็กๆมีพัฒนาการอ่านแบบใดบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะโควิดโอไมครอนนะคะ เชื้อตัวใหม่กำลังระบาด เด็กๆอย่าออกจากบ้านนะคะ ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน คุณครูจะพยายามส่งคลิปการอ่านต่างๆ ให้เด็กๆดูที่บ้าน แทนการดูการ์ตูนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อค่ะ เราจะได้เป็นเด็กอ่านคล่องเขียนคล่องค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ